สวัสดีค่ะทุกคน ก็มาพบกับยานีอีกแล้วนะคะ ในช่อง YaneeUK ค่ะ ก็วันนี้ยานีมานั่งอยู่ตรงแปลงผักคะน้าของยานีนะคะกำลังงามๆเลยค่ะ ก็วันนี้ยานีจะมาเก็บผักคะน้าฝากเพื่อนคนไทยนะคะ เขาเป็นคนไทยที่อยู่ในประเทศอังกฤษนะคะ ก็อยู่เมืองใกล้ๆยานีนี่แหละค่ะ ขับรถไปประมาณสักชั่วโมงหนึ่งค่ะ เเขา เข้ามาติดตามรับชมคลิปของยานีนะคะ แล้วก็เป็นแฟนคลับที่น่ารักของยานีค่ะ เขาเห็นผักคะน้าของยานีงามๆ เขาก็ขอซื้อผักคะน้านะคะ แต่ยานีบอกว่าเดี๋ยวรอบนี้ยานีปลูก เอาไว้แล้วถ้าเก็บได้แล้วยานีจะส่งไปให้เขาชิมค่ะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวยานีจะให้ดูผักคะน้าของยานีก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเก็บกันค่ะ นี่ค่ะ ยานีเอาตะข่ายออกแล้วนะคะเมื่อกี้ เพราะว่ายานีคลุมตะข่ายเอาไว้นะคะ ไม่อยากให้แมลงเข้าไป แต่ก็ยังมีแมลงเล็ดลอดเข้าไปบ้างนะคะ ก็บางใบอาจจะมีแมลงกัดกินนะคะ แต่ก็ยังอวบงาม น่ากินค่ะ ก็ยานีไม่ได้ใช้สารฆ่าแมลงอะไรเลยนะคะ หรือว่าสารเคมี อะไรเลยยานีใช้ ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดในการปลูกด้วยนะคะ ก็จะเป็นคะน้าที่ปลอดสารพิษจริงๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ดูความอวบนะคะ ว้าว ดูค่ะ ว้าว ดูต้นนี้ค่ะ อวบมากค่ะทุกคน ว้าว มาค่ะ ตัดแปลงนี้กันต่อนะคะ ว้าว ดูค่ะ อวบงาม มีหนอนกินใบนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ อวบงามนะคะ <laughs> What? What? What is it, baby? Okay, you come sit with mommy, yeah? Okay, sit there. Good boy. นี่ค่ะ ว้าว งามๆเลยค่ะ อืม สุดยอดมากเลยค่ะทุกคน คือเขางามมากๆเลยค่ะ โอ้โห ดูอวบทุกยอดเลยค่ะ อือหือ เริ่มจะออกดอกอีกแล้วนะคะ ว้าว ดูค่ะ ดูค่ะทุกคน ว้าว อวบงามมากค่ะ ว้าว น่ากินสุดๆ อื้อหือ เดี๋ยวยานีก็จะเอาไปใส่ในกล่องโฟมนะคะ ว้าว ดูค่ะ งามมาก อืม โอเคค่ะ เดี๋ยวยานีก็จะ ขอตัดต่อให้เสร็จนะคะ ตัด เก็บให้หมดแล้วเดี๋ยวยานีจะให้ดูค่ะ นี่ก็คือคะน้าทั้งหมดที่ยานีเก็บได้วันนี้นะคะ ก็ยานีคิดว่าน่าจะประมาณ สามสี่ กิโลนะคะ น่าจะได้นะคะ เพราะว่าต้นเขาอวบมากเลยค่ะ น้ำหนักดีมากเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยานีจะแพ็คใส่กล่องเอาไปส่งไปรษณีย์ให้เพื่อนนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นคะน้าที่ยานีชั่งน้ำหนักแล้วนะคะ ก็ประมาณกิโลกว่าๆค่ะ ก็ยานีจะ แพ็ค ใส่กล่องแล้วก็เอาไปส่งให้เพื่อนแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวยานีจะ แพ็คแบบนี้ค่ะ ก็แพ็คเหมือนกับที่ แม่ค้าเขาแพ็คอะนะคะ ก็ นี่ค่ะ พันพันพันด้วย อ่า กระดาษ ทิชชู่แบบนี้นะคะ แล้วก็ เอาสายยางรัด แล้วหลังจากนั้นเราก็ เอาไป ชุบน้ำนะคะ ให้เปียกค่ะ แล้วเราก็เอาใส่ถุงอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวยานีจะ แพ็คไปแบบนี้ก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวยานีก็จะ เอาใส่ถุงอีกทีนึงนะคะ อากาศค่อนข้างร้อนค่ะ มันก็เลย เหี่ยวเร็วนะคะ ยานีต้องรีบแพ็คแล้วก็รีบไปส่งให้แล้วค่ะ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวผักจะไม่สด กว่าจะไปถึง มือแฟนคลับ <laughs> ก็ ยานีหวังว่า มันจะยังสดอยู่นะคะ <laughs> ตอนที่เขารับแล้ว ก็ เดี๋ยวรอดูกันค่ะ โอ้โห อาจจะมีแมลงบ้างนะคะ <laughs> ก็ เอาไป ล้างด้วยน้ำส้มสายชูนะคะ แมลงมันก็จะ ออก นี่ค่ะ เดี๋ยวยานีชุบน้ำเขาก็จะ สด สดขึ้นอีกนะคะ ตอนนี้เริ่มจะเหี่ยว <laughs> โอเคค่ะ สี่กรัมใหญ่ๆ คงจะ ได้กินหาย หายอยากเลยนะคะ <laughs> นี่ค่ะ นี่ พันไปรอบๆค่ะ Hello, darling. Oh. <laughs> What are you doing in there? What are you doing in there? What are you doing underneath there? <laughs> น้องแฟรงค์ มานอนใต้โต๊ะสงสัยหลบแดดค่ะ อยากหลบแดดใช่ไหมลูก แดดร้อนนะคะวันนี้ โอ้เดี๋ยวค่ะ ใบนี้มีหนอนนิดนึง เดี๋ยวจะเอาออกนะคะ โอเค กำสุดท้ายแล้วค่ะ กำสุดท้าย แพ็คกำสุดท้ายเสร็จเราก็จะไปส่งคะน้ากันค่ะ นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวยานีจะเอาชุบน้ำเลยนะคะ เรามีน้ำอยู่ในกล่องโฟมแล้วนะคะ แล้วก็เอาชุบน้ำเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วยานีก็จะใส่ถุงพลาสติกอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวกล่องจะเปียกค่ะ ใส่อีกถุงนึงค่ะ นี่ค่ะ โอเค ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะไปส่งแล้วนะคะ เดี๋ยวยานีจะเขียนชื่อที่อยู่แล้วก็ไปไปรษณีย์แล้วค่ะ นี่ก็คือการ <laughs> แพ็คผักนะคะ แพ็คผัก โอเคค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน โอเค ยานีจะแพ็คให้เสร็จนะคะ แล้วก็พร้อมส่งค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมส่งแล้วนะคะ เดี๋ยวยานีจะไปเขียนชื่อที่อยู่ค่ะ แล้วก็ยานีจะไปไปรษณีย์ส่งนะคะ
สวัสดีค่ะคุณยานี พัสดุถึงบ้านแล้ว นี่เรา เปิดดูกัน นี่ ว้าว ผักคะน้าสวยงามมากเลยค่ะ ว้าว ว้าวว้าวขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณยานี โอ้โห ใจดีมากเลยส่งผักคะน้ามาให้กิน ขอบคุณมากๆนะคะคุณยานี